พนักงานตามเจ้านายของบริษัทจัดการทรัพย์สินที่มีอยู่ทั้งหมดไม่ว่างได้ด้วยตัวเอง แต่เจ้านายไม่สามารถติดตามการทำงานของพวกเขาในเวลาที่พนักงานยังไม่ทราบว่าแต่ละอื่น ๆ ของความคืบหน้าของการทำงาน แม้จะแจ้งให้แต่ละอื่น ๆ ในการส่งข้อความผ่านแอปที่พวกเขาไม่สามารถบูรณาการ และดูสถานะในสถานที่ทั้งหมดทันที หันหน้าไปทางทุกชนิดของงานบำรุงรักษาอย่างเร่งด่วน มีประสิทธิภาพวิธีการจัดตารางการปฏิบัติงานการบำรุงรักษาหรือไม่ เมื่อเก็บค่าเช่าจากผู้เช่าก็ยากที่จะทราบสถานะการชำระเงินในเวลา หลังจากเช่าคอลเลกชัน การคำนวณค่าธรรมเนียมการจัดการ และการชำระเงินให้กับเจ้าของบ้าน จึงเป็นซ้ำและใช้เวลานาน วิธีการลดความซับซ้อนของกระบวนการทั้งหมด ในฐานะที่เป็นเจ้านายของผมต้องจัดการสาขาจำนวนมากในครั้งเดียว นอกจากนี้ยังมีพนักงานและคุณสมบัติของทุกสาขาการจัดการ และยังจัดการกับทุกชนิดของปัญหาผู้เช่า มีงานจำนวนมากที่ต้องทำฉันควรทำอย่างไรดี ด้วย RentPackage คุณสามารถจัดการเรื่องการจัดการ คุณมีพนักงาน 100 คน และ 10 สาขาคุณสามารถสร้างทีมผู้บริหารร่วมสำหรับแต่ละสาขาได้บ้าง ฉันจะบอกให้นะ ตั้งค่าการทำงานของพนักงานของบทบาท และกำหนดคุณสมบัติ การตั้งค่าสิทธิ์ที่มีความยืดหยุ่น ตอบสนองทั้งจากส่วนกลาง และการกระจายอำนาจรูปแบบการจัดการ ช่วยให้คุณสร้างโครงสร้างองค์กรที่มีความสะดวก เพิ่มสมาชิกในทีมที่จะดูรายการที่จะร่วมในการจัดการ เมื่อลงนามหรือให้เช่าการชำระเงินเสร็จสมบูรณ์ ระบบจะแจ้งให้ทราบโดยอัตโนมัติ ช่วยให้ทีมงานในการติดตามสถานะของสถานที่ให้บริการล่าสุด มี 30 ห้องที่จะซ่อมแซมพนักงานบำรุงรักษาที่แตกต่างกันในการติดต่อ คำถามมาถึงแล้ว คุณจัดการคำขอบำรุงรักษาอย่างถูกต้องอย่างไร เมื่อมีปัญหาการบำรุงรักษาเพิ่มการร้องขอการบำรุงรักษา หลังจากที่ได้รับการแจ้งเตือน กำหนดพนักงาน กำหนดผู้ให้บริการบำรุงรักษา จัดตารางการบำรุงรักษาคุณสมบัติไม่มีพลาด เมื่อเก็บค่าเช่าทุกเดือนคุณสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อหลีกเลี่ยงการคีย์ในค่าเช่าซ้าและค่าธรรมเนียมทีละรายการ คำตอบนั้นง่าย เมื่อมีการสร้างสัญญาเช่าใหม่ เพียงแค่ใส่ระยะเวลาการเช่าเลือกจ่ายเป็นรายเดือน ค่าใช้จ่ายที่ 12 ที่กำหนดภายในระยะเวลาการเช่าจะถูกสร้างขึ้นโดยอัตโนมัติ ไม่จำเป็นต้องป้อนการชำระเงินทุกเดือน ต่อไปกรอกค่าคอมมิชชั่นจากเจ้าของบ้าน ระบบจะนับค่าธรรมเนียมการจัดการโดยอัตโนมัติ และสร้างค่าธรรมเนียมการจัดการตามกำหนดการ 12 รายการ หลังจากการโอนเงินของผู้เช่าใน RentPackage แล้ว ระบบจะแจ้งเตือนโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องใช้เวลาในการปรองดอง หรือหลังการเก็บค่าเช่า คลิกชำระเงิน คุณยังสามารถทำเครื่องหมายค่าใช้จ่ายที่กำหนดสร้างขึ้นเป็นจ่าย เมื่อพูดถึงการกระทบยอด เพียงคลิกที่แต่ละค่าใช้จ่ายตามกำหนดเวลา คุณสามารถตรวจสอบรายละเอียดการชำระเงินทั้งหมด ในการเรียกเก็บตามกำหนดเวลาได้อย่างง่ายดาย เมื่อมันมาถึงการคำนวณรายได้ของลูกค้า และค่าใช้จ่าย รายงานการคลิกเพียง เลือกคุณสมบัติหรือเจ้าของบ้าน คำสั่งสำหรับเจ้าของบ้านจะได้รับการสร้างขึ้นโดยอัตโนมัติ รายละเอียดการทำธุรกรรม และรายละเอียดการชำระเงินระหว่างเจ้าของบ้าน และผู้จัดการทรัพย์สินจะมีความชัดเจนอย่างรวดเร็ว ให้ RentPackage ลดความซับซ้อนของกระบวนการทำงานของคุณ และเพิ่มผลผลิตของพนักงานของคุณ สร้างตัวเองสำนักงานเสมือนมือถือของคุณ เชื่อมโยงสมาชิกในทีมของคุณคล่องตัวสูงกันอย่างใกล้ชิด ให้ 24/7 บริการให้กับลูกค้า และสร้างความเป็นมืออาชีพและความน่าเชื่อถือ เจ้าของบ้านและรุ่นผู้จัดการทรัพย์สินในขณะนี้มีการเปิดตัวมโหฬารไม่จำเป็นต้องติดตั้งซอฟต์แวร์ใด ๆ เข้าสู่ระบบในขณะนี้สำหรับการทดลองใช้ฟรี สร้างขึ้นในปีเจ้าของบ้านเช่าข้อมูลทรัพย์สินจำลองไม่ต้องกรอกมอบประสบการณ์การให้บริการทันที เราทุกคนแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ แบ่งปันวิธีการจัดการที่ดีกว่านี้กับเพื่อนที่ผู้จัดการรบตัวคุณ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแสดงความคิดเห็น และแบ่งปันปัญหาที่คุณพบ เมื่อจัดการทรัพย์สิน และการลงนามในสัญญาเช่า นอกจากนี้ยังบอกเราว่ามีคุณชอบมากที่สุด